วัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งประกอบเลโก้เสร็จแล้วพี่น้องจ้า ใช้เวลาประมาณ2 เดือน3คันพี่น้อง งามบ่พี่น้องจ้า เลโก้ เอามาให้ชมพี่น้อง เลโก้ผู้ใดมักประกอบก็ผู้ใดใช้เวลา บ่แม่นง่ายๆพี่น้อง สิ่นเล็กสิ่นน้อย อันนี้ก็สิมาให้เบิ่งประกอบเลโก้สามีงาน อันมักเพิ่น เขาเจ้ามักเฮ็ดมักประกอบ พี่น้องชม สองคันนี้คือกันเลยพี่น้อง ประกอบหมดมื้อหมดวัน 2 เดือนสามคัน ซีม่อนก็พูนพี่น้องจ้า วันหยุดสุดสัปดาห์ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมด้วยจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปบ้านๆ สไตล์ประกอบอันในเลโก้